อืมได้ทุกงวดเลย
มันถือว่า 4งวด5งวดแล้วแต่แม่ปล่อยแต่ว่าแม่บ่ได้ลงคลิปแม่เขาโทรมาบอกถามแม่แม่ก็เขียนให้เขาส่งไปเลย
เออ
บ่ได้ถือซุงวดก็เอาแล้วเนาะ
แม่นเขาเข้าทุกงวด
ถูกทุกงวดเลยเหรอครับ
แม่นหมู่ที่มาแต่อำเภอ ศรีเชียงใหม่
ครับ อาด
ได้ทุกงวด
คือถูกหลายแท้ละแม่
งวดละ7,000งวดละ8,000ว่าซั่นมันได้
งวดนี้แม่ฝันจังได้ก็
โอ
มันว่ามื้อใกล้ๆมื้อสิส่งมาให้แม่อีกอยู่ดอกว่าซั่น
อืมเขาถูกหลายป่ะแถวบ้าน
ว่า เขาอั่นถืออยู่แล้วซุ่มเขาซื้อแม่บ่ซื้อเที่ยบ่ได้ซื้อเลขโดนแล้ว
ร้อยเอ็ด จริงไหมที่เขาว่าถูกเขาถูกทุกงวดเลยแม่
ถือเขาทุกงวดเลขขันน้ำมนต์เขาหั่นล่ะอันเก่าหั่นล่ะอันที่เขาส่งมาให้แม่ดูๆหั่นล่ะ
โอ้ ขันน้ำมนต์เหรอครับแม่
แม่นเลขขันน้ำมนต์หลานนั่นล่ะเขาส่งมาให้เย้เขาอยู่กรุงเทพอันนี้ลูกสาวแม่ส่งมาให้แม่ต่อเที่ยวของหัน85เม็ดเดียวบ่เห็นบ่ได้เปิดเบิ่งโทรศัพท์
อืม
อันเปิดเบิ่งสิได้อยู่วันนี้เขาว่าสิส่งมาให้
งวดนี้เขาจะส่งมาให้ไหมงวดนี้เนี่ย
มื้อเลขกันมื้อวันที่ 31เขาจึงสิส่งเอาส่งมาให้ก่อนเลขออกมื้อหนึ่ง
ครับ งวดที่แล้วคือ5885
แม่น
เข้าตรงๆเลย
เขาเข้าตรงๆเลยแบบนั้นมาแล้วแม่จะค่อยมาเปิดเบิ่ง
โอ
เลขออกแล้วแม่จังมาเบิ่ง
้ แล้วงวดนี้เป็นยังไงแม่ฝันไหมครับงวดนี้
งวดนี้แม่ฝันว่าผีมาเขียนให้3ตัว
ผีมาเขียนให้สามตัว
แม่นผีมาเขียนให้หูเมียขึ้น มันมาถามแม่ว่าเสี่ยวบ่ว่าซั่นเอา
อืม
คันเอามานี่กูสิเขียนให้พะนะมันว่าจักสิแม่นแม่งผู้ใดดอก
ใช่ผัวผีไหม
มา กูสิเขียนให้ว่าซั่น
ใช่พ่อแสงปะ
จักสิแม่นบ่แม่น ผีมาเขียนให้อัน 543
จักไผว่าติ ผู้หญิง
หืมตัวไหนนะแม่
543เม็ดเดียวเลยมันมาเขียนให้
ตัวใด
543เม็ดเดียว
แม่น
อื
ผีมาเขียนให้
ม
543ผีผู้หญิงผู้ชายเหรอแม่
ผีอันจักสิแม่นผู้หญิงหรือผู้ชาย นั่นล่ะ
มันว่าจังไดก็แม่
ว่ามานี่กูสิเขียนเลขให้ก็เขียนบ่เป็นมันเขียนให้เด้อหาที่อัน
มันมาเขียน
543ว่าซั่นมันว่า
ในฝันบ่จ้ะ
แม่นอยู่ในความฝันเมื่อคืนนี่
ตัวเดียว ตัวเดียวเลย
แม่นเอาตัวเดียวเลย
เลขบนกับบ่มี
บ่มีบนบ่มีล่าง
อื
อันอยากได้ก็กลับเอาตัวมันบ่
ม
543
เออฝันแม่ฝันว่าผีมาเขียนให้มีเท่านั้นล่ะ
ตัดเอาจั่งซี้บ่แม่
ฮะ
บนล่างโลดเนาะ
แม่น
ขีด
งวดที่แล้วนี่ได้เลขมาแต่ไสก่อน
งวดที่แล้วนี่เลขฝันว่าผีมาเขียนให้อัน570นั่นน่ะ
อืม
มันไปเข้าลอตเตอรี่อัน เพิ่นน่ะรางวัลที่1ที่2พุ่น
อืม
บัดนี้เลข58เด้งวดที่แล้วมาจังไดคือว่าได้58
กันน้ำมนต์
งวด 58นั่นได้มาลูกหลานส่งลูกส่งมาให้เจ้าพุ่นล่ะกรุงเทพพุ่นล่ะน้อง้เขาส่งมาให้จากนครสวรรค์พุ่นล่ะ
โอ
ครับ
เขาส่งมาให้แม่พันนี้บ่ได้ไปเปิดเบิ่งซะ
หางเดียวเลยบ่แม่
หางเดียวมิดเดียวเลยเขาส่งมา
โอ้
แต่ว่าถามมัน
อยากได้เด้เนาะ
อยู่เมื่อวานมันโทรมาบ่ส่งเลขมาให้แม่อีกบ่แม่หนูส่งให้อยู่มื้อเลขฮอดมื้อเลขออกใกล้ๆมื้อเลขออกพุ่นล่ะว่าซั่น
ครับ
มันว่าน่ะ เขาสิส่งมาให้อีกอยู่
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนว่าคืนก่อนนี่แม่ฝันว่า พ่อใหญ่แสงไปหาปลา
ครับ
ไปหาปลาก็ปลาได้หลายหลาย
อ่า
อืม
ไปนี่ไปให้เอาไปให้หลานชายให้สุภาพหาบมาให้แม่
ครับ
อืม
หาบไปให้ยายขายพวกก่อนเด้อจะมันสิเน่าพะนะละว่า
เออ
อืม
พ่อใหญ่แสงว่าว่าซั่น
อืม
บัดเจ้าบ่ขึ้นเมียง่ายติว่าซั่นสุภาพว่าบ่ข้อยบ่ทันขึ้นกูว่าขึ้นเมียหลงเอาปลาไปให้ยายมึงโลดว่าซั่น
ครับ
อืม
กูยามด่างอยู่ว่าซั่นละว่า
พ่อแสง
แม่น ฝันเห็นเราเมื่อคืนวันพระนั่นล่ะคืนวันพระใหญ่นั่นล่ะ
แล้วแม่ตีเป็นตัวไหนแล้วแม่
แล้วปลาก็เป็นเจ็ดตัว
ครับ เจ็ดอะไรครับแม่
แม่ว่ามันนั่น มาพูดแม่เขียนไว้อัน 470นี่ล่ะ
สี่เจ็ด
มาพูดแม่เขียนไว้ที่นี่
งวดนี้ใช่ไหมแม่
แม่น
470
มาพูดมักเลข70นี่แต่หมอซื้อ
เอ้าคือบ่ซื้อ
งวดไหนงวดนี้
มักนี่ล่ะ
งวดนี้
แม่นมักเลข70อยู่แต่บ่กล้าซื้อ
อืม เอ้าคือมักตัวนี้
เดี๋ยวเด้อแม่เออ
หมู่เพิ่นว่าอั่นคันเจ้าปล่อยเลขมาให้ข่อยแล้วเจ้าอย่าซื้อเด้อเพิ่นน่ะเขาว่า
ตัวไหนแม่แม่มักตัวไหน
ซุมยโสน่ะ
มัก
บ่เพิ่นมักแม่ก็มัก70หลายเด้อ
มัก 70หลาย
แม่นมักเลข70
มาจั่งใดคือมักตัวนี้
อื ม
70นี่บ่มัก
แม่นมัก70ตัวเดียวนั่นล่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลเลย
มักแฮงก็
แม่น
แม่คือสิบ่ซื้อ
บ่อยากซื้อซื่อๆบางไปอั่น
470ด้วย
ไป งานนั้นไปอำเภอบ้านผือคือกันฮอดที่แล้วกายมาแม่นบ่
ครับผม
เพิ่นถาม
อืม
ว่าให้เขาเจ้าเขาเจ้าก็ถูกเสยเด้บัดนี้
เออ
อืม
ไปอำเภอผือน่ะ
ครับ
เจ้าก็ได้เสยเลย เจ้าก็ได้เขาเจ้ามางานที่นี่เขาเจ้าก็ได้แม่เขียนให้เขาเจ้าไปเขาเจ้าเมียซื้อเขาเจ้าได้ผู้ละ50 60 บาทเขาเจ้าว่าข้อยบ่ได้หลายดอกใหญ่ว่าซั่น
อืม
อืม
อั่นเขียนให้เขาเขาไปถูกเสยเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามักคักคือ70
แม่นแม่ว่าสิซื้ออยู่เลข70พ่อใหญ่นี่ว่าเจ้าอย่าซื้อเถาะว่าซั่น
นี่ไงลอตเตอรี่มาพอดีแม่ 70
ลอตเตอรี่มาพอดีซื้อไว้เลยเนาะห่ามันถูกมักก็ซื้อ
อืม
งวดที่แล้วว่าแม่บอกพ่อใหญ่เรื่องว่าเนี่ยงเจ้าซื้อเลข570ให้ข้อยได้เป็นหยังข้อยคือมักแท้ว่าซั่น
โลดแหล้วเนาะ อืม
มันไปฟัดออกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะรางวัลที่สองที่สาม
อ
อื
มันไปเข้าพุ่น
ืม
ม
มันบ่เข้าให้เราเนาะบ่แน่เดะสิมาอีกบ่จัก70เนาะมานำแต่งวดที่แล้วติซั้นแหน่
แม่น บัดนี้อั่น บัดมาฝันในเลขอัน
วะ
543ระวังได้ฮู้บ่ มาออกอันนั้นดอกเสยแหมมึงดู
อ่า
อืม
แม่ปล่อยไป543แล้วบ่
ครับ
มาออกอันเลขเล่าเสยมึงดู543 มึงดูมันเป็นบ้าบ่
อื
อืม
ม ครับ แล้ว470นี่เอาไหมแม่
เอาบ่คันมักก็เอาตัวแม่ก็มักอยู่เด้ ได้บ่อีปูมาเบิ่งดูมื้อนี้
เอา470ด้วยนะแม่เนาะ
มีอีกบ่ 470อ๋อนี่ๆๆๆ
นี่ไง
นี่แหละ
ถือกว่าสำรวจดูแม่
ถูกว่าแม่
ถูกอยู่แม่นแล้ว
เอาให้ดูนะ
เนาะ ซ้ำนี่เห็นบ่โค้งสุดท้ายเลยติแม่
จ้าแม่นมักเลขส่ำนี้ล่ะ
แต่ว่าแม่ว่าสิบ่ซื้อคือ70
แม่น
แต่ว่าหันมักหันบ่ซื้อว่าติ
เออหั้งบ่ซื้อ
โอ
70นี่มัก
้ถ้ามันออกสิได้เงินบ่แม่บัดนี้
บ่ได้ก็บ่เอาตั่ว
ให้ FC ถูก
ให้เพิ่นถูกตั่ว
เอาให้ FC ซื้อ FC ถูกเนาะเอา
ผู้หนึ่งโทรมาว่าคันแม่ให้แล้วแม่อย่าไปซื้อเด้อคันมันซื้อแม่มันบ่ออกคันแม่ซื้อเลขเพิ่นว่ามันว่าให้
เอียงไปตั้งพุ่นได้แม่ โอ้แม่เอียงไปตั้งโอปอเนี่ยอ่อนเอียงไปอีกเออไปตั้งพุ่น เออมันหลายอัน
อืมโอเคครับผมเอาลงก่อนแม่ลงก่อนคุยกันต่อแม่คุยกันก่อน
มาบัดนี้ เขาว่า FC บอกว่าบ่ให้ซื้อ
แม่นเพิ่นว่าคัน แม่ปล่อยเลขมาให้พวกหนูแล้วซุมยโสว่าคันปล่อยแล้วแม่อย่าซื้อเด้อเลขพะนะ
อืม
มันจะอั้นป่ะแม่
มันว่ามันสิอั้นว่าซั่นมันว่า
<laughs> โอ้ทางยโสเพิ่นสิเอา
บ่พื้นเลขอัน770 87เออ470นี่แม่ไปหาอยู่บ้านผักตบมื้อวันที่21ว่าหั้นบ่มีจักใบเดะ
ครับ
แผงบักใหญ่เดะบ่มีจักใบ
470 โอ้
มักคักเลย70เนี่ย
มักเลข70มักเลขตัวเก่า
อืม
โอ
อืมอืม้ งวดที่แล้วก็แม่ก็ปล่อยตัวนี้ละแต่ว่าหันบ่ได้มาเลยเนาะเฮาเนาะ
ครับ
บ่ได้
มี
มี
มา
แต่พ่อโสไปบอกแทน
แต่ทายพอโสเพิ่นไปอันหา
จ้ะ
อืม
อืม70นะครับเอา FC แคปไว้เลยนะฮะ
เดี๋ยว ลอตเตอรี่ก็มีได้แม่เนี่ย
แนวทางของ แม่กายเนาะ ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพอแสงก็ยังมาเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ
มาเพิ่นไปหาปลามาให้
อืม เออ
แต่ว่าหันว่าเพิ่นของเพิ่นบ่ได้เอามา
ครับ
ให้ไอ้สุภาพเอามาหาบมาให้
ครับ
หาปลามาให้ผู้นั้นยามด่างถาซั่นเอาเอาปลาเมียก่อนโลดว่าซั่น แล้วก็สิเอายามอีกเกินให้มึงเอาไปให้ยายมึงครัวถากูเด้อพะนะว่า
อืม ครับผม
ในความฝันน่ะ
งวดนี้ก็ ต่องวดไว้ก่อนนะแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเดี๋ยวท้ายๆอาจจะมีเพิ่มเนาะหรือว่าอาจจะมีตัวเน้น
เดี๋ยวมื้อวันที่มื้อเดือนออกฮอดนี้วันที่3วันที่1เดือนนี้มีเท่าใด31บ่
เดือนนี้เดือน
31กันยา
กันยายน30วัน
30เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยส่งมาให้มื้อวันที่30นี่ล่ะมื้อโค้งสุดท้ายเขาสิส่ง
เป็นขันน้ำมนต์ใช่ไหมครับแม่
แม่น
อืม ให้ FC พิมพ์รอไว้นะครับสำหรับ FC ที่รอขันน้ำมนต์
ลูกสาวส่งมาให้ เสียดายอยู่
เสียดายนะแม่เนาะ
บ่ได้เปิดเบิ่งซะเปิดบ่เป็นเนาะ
ครับ ต้องให้ FC รอไว้นะแม่เนาะ
จ้ะ
เผื่อเขาได้โชคได้ลาภด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณแม่กายนะครับสำหรับแนวทางนะครับขอบคุณครับ
จ้ะ